อัปเดตข่าวสพฐกระทรวงศึกษาธิการประจำวันพุธที่ 2 เมษายน 2568
สพฐ.ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรและรำลึกถึงผู้ทำคุณประโยชน์ที่ล่วงลับไปแล้ว ในงานวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงศึกษาธิการ ครบรอบ 133 ปี สพฐ.ร่วมพิธีมอบรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่สธ.ประจำปี 2568 ในงานวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงศึกษาธิการ ครบรอบ 133 ปี สพฐ.ผนึกกำลังสหกรณ์ออมทรัพย์ครู พร้อมช่วยเหลือแก้ปัญหาครูที่มีหนี้สินทั้งระบบ เสมาหนึ่ง มอบเกียรติบัตรให้แก่นักเรียนผู้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ กฟผ.มูลนิธินายช่างไทย อบรมเตรียมพร้อม ลงพื้นที่ตรวจสอบอาคารเรียนสพฐ.ในเขตกรุงเทพ ปริมณฑล และสมุทรสงคราม มุ่งหวังฟื้นฟูให้กลับมาใช้งานได้โดยเร็ว สธ.สพฐ.รับมอบเงินสนับสนุนการศึกษาจากบริษัท เอสเอ็น คอนสตรัคชั่น แอนด์ แมเนจเมนท์ จำกัด สพฐ.ร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนแผนและมาตรการบุหรี่ไฟฟ้าของกระทรวงศึกษาธิการ ครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 สพฐ.เคาะวันสอบเข้าม.1 และม.4 ใหม่ วันที่ 5-6 เมษายน พร้อมออกปฏิทินรับนักเรียน เน้นยืดหยุ่นเข้ากับสถานการณ์
อัปเดตข่าวการศึกษาก่อนใคร ต้องไกลโอเอข่าวสพฐ.